หวัดดี เราชื่อลินดา นี่รูปเราเอง สวยใช่ไหมล่ะ
โอ้ยกินอะไรเยอะแยะเนี่ยฮะ ไม่คิดจะลดแล้วน้ำหนักนะลูก
และนี่แม่เราเอง
อู้แล้วรูปใครนะฮะสวยแล้วน่ะ
ลูกหนูไงแม่สวยไหม
มันใช่ที่ไหนเนี่ยเอวเขาอยู่เล็กขนาดนั้นนี่ของจริงนี่นี่เป็นก้อนๆเลย
แม่ก็เขาแต่งกันแหละทุกวันเนี้ยหนูก็ยังแต่งเลย
โอ้โหอย่างนี้มันก็หลอกลวงชาวบ้านเขาสิลูก
อ้าวหลอกลวงตรงไหนดาราเขาก็แต่งกันอย่างนี้แหละแม่
ถ้าอยากผอมอยากหุ่นดีก็ต้องออกกำลังกายนะลูกนี่สื่อดีๆก็มีเข้าไปดูมั่งจะได้หุ่นดี
ไม่เอา
ไม่ใช่แบบนี้เข้าใจไหมลูก
ไม่เอา
โอ้พูดอะไรก็ไม่ฟัง เลิกกินได้แล้วขนมขนมอ่ะ
อันฟอลรัวๆเลยจ้า
อุ๊ย ลินดาโลกเบี้ยว
เฮ้ย นี่มันน้องลินดารถถังนี่หว่า
ดาทำไมไม่ลงไปกินข้าวลูก เป็นไรหรือเปล่าลูก
แม่ดูนี่สิ เขาว่าหนูกันเต็มเลยอะ แต่ไม่เป็นไรนะแม่หนูสบายมากเลย
ต้องไปดูแล้วลูกมามามาอยากร้องก็ร้องออกมาเลย ไม่เป็นไรนะลูก โซเชียลอ่ะมันก็เป็นแบบนี้แหละ มีทั้งด้านดีแล้วก็ด้านลบ เราเอาคำที่เขาว่าเราเนี่ยมาเป็นแรงผลักดันดีกว่าไหมลูก สื่อดีๆมีอีกเยอะ เดี๋ยวตามแม่ลงไปข้างล่างนั้นลูก
ได้ค่ะแม่
สื่อดีๆมีอีกเยอะ
ค่ะก็ขอขอบคุณทุกคำติชมในโซเชียลนะคะที่ทำให้ลินดาเนี่ยประสบความสำเร็จมาจนถึงทุกวันนี้ค่ะและอย่าลืมนะคะขอให้ทุกคนเนี่ยใช้สื่ออย่างมีสติเพื่อชีวิตที่ strong ค่ะลินดาขอตัวลาไปก่อนนะคะแม่เรียกกินข้าวแล้วค่ะบ๊ายบายค่ะ